สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรามาทำอะไร
วันนี้มากินยำ เพราะว่าวันนี้ชะนีโดนสาปให้กินยำค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอทำไมโดนสาป
เห็นยำที่ไหนต้องกินที่นั่นมาเริ่มกันเลย อันนี้ของเราจะเป็นยำทะเลวุ้นเส้นนะคะ เผ็ดเลยแบบเผ็ดเลย
อันนี้ของเราก็จะเป็นยำทะเลวุ้นเส้นเหมือนกันไม่ผักไม่เผ็ด
อันนี้เป็นยำทะเลมาม่าค่ะ
ของหมวย เราจะมาเริ่มกินกันเลย
อืมอร่อยอ่ะ
กินอะไรก็อร่อยหมดเลยมึง
นี่คือเห็ดเข็มทอง อร่อยกรุบกรุบใครที่ชอบกินแบบ ชอบกินเห็ดเข็มทองเวลาไปกินเนื้อย่างอะเนาะ
อันนี้ไม่เห็นเค็มอ่ะ
หืม
อันนี้ไม่เห็นเค็ม
ส่วนปลาหมึกอ่ะ โอ้โหอย่างเปรี้ยวเลย ยำวุ้นเส้นเปรี้ยวมากนะทุกคน
ใครถามนะคะว่ายำซื้อที่ไหนคือยำข้างวิไลเรานะคะยำ
อืมอืม
ยำร้านเจ๊แป้งนะคะ อร่อยที่สุดในปัตตภี
ปัตตภีก็มา
อืม อยากจะบอกว่า อร่อย
ค่ะ อืมอันนี้ยำมาม่าค่ะ ยำมาม่าอะไร
ถ้าไปซื้อร้านหืม
ยำมาม่าแบบเผ็ด
อืมเหมือนกันเหมือนกันกับของหมวย คือถ้าไปซื้อร้านพี่แป้งอ่ะต้องบอกแกก่อนว่า ถ้าใครไม่กินเผ็ดนะหรือแบบกินเผ็ดได้น้อยก็ต้องสั่งว่าเผ็ดน้อย
สั่งไว้ใช่
ว่าแกทำเผ็ด
เผ็ดมากมาก อืมใช่แบบปลาหมึกอร่อย
อืมกินทีนี้น้ำตาแตกเลยอ่ะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ
สวัสดีค่ะจิรวรรณใช่ไหม
มาแล้ว
มองไม่เห็นไม่ใส่แว่น
มันจะลิ้นแล้วเดี๋ยวมัน มันต้องมาเอาคืนแล้วจ้า
อืม อร่อยอ่ะ
ไปพูดมาฟัง
ต้องได้ยินเสียงกินกรุบๆแล้วนะ
อือหือ
ไม่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
เผ็ด
เออก็คือแบบเยอะ
ไม่เปิดนี้ไม่
อย่างเยอะเลย
เยอะหรืออืด
อยากกินยำจังมาสิ
มันอยู่ไหนวะ
กินไหมกินไหม มองไม่เห็นเลย อ่านไม่ได้ไม่ได้ใส่แว่น
โอ้
อยากกินยำจัง
อืมปลาหมึก
เผ็ดก็กินน้ำค่ะ มันเผ็ดมากไหมอ่ะ
อยากกินยำอันนั้นน่ะยำแบบใส่แต่เห็ดเข็มทองเต็มเต็มจานเผ็ดๆเลย
แล้วทำไมมึงไม่เอาเห็ดเข็มทองมายำแบบยำแบบใส่เห็ดเข็มทองอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็อยากกินอันนี้ก่อน
อืมอือหือ
อะไรน่ะ
ล้างจานที่ไหนคะ
น่าอร่อยจัง
ล้างจานที่ไหนคะ
ฮะ
เพื่อนถามล้างจานที่ไหนคะ
ห้องน้ำค่ะ
ล้างที่ไหนก็ได้แต่อย่าไปล้างข้างคนหลายใจก็พอสรุปเพื่อนไม่ล้างข้างเรา
สรุปเล่นคนเดียว
อืมใคร
ไม่รู้น่ารักนะขอบคุณค่ะ
ใครอ่ะน่ารักนะ
ไม่รู้นี่อ่านในนี้ขออนุญาตกินน้ำนะคะ
กินหน่อยเนี่ย
ไม่แซ่บนะคะแซ่บค่ะ
น้องหมวยไม่พูดเลย
น้องหมวยอร่อยอยู่
หมวยอยากกินอย่างเดียวสิ
ไม่ต้องพูด
อยากกินด้วย
อืมเดี๋ยว
ถ้าทำถ้าไปทำรายการกินนี่คือชนะเลิศนะ
หืม
ถ้ากูไปทำรายการกินนี่คือชนะเลิศนะ
ทำไมวะ
กูกินได้ทุกอย่างมึงอย่ามาเล่นมุกอะไรที่นะ
ไม่เล่นหรอกมั้งคิดไม่ออก
อุ้ยวันนี้น้องเฟิร์นมาด้วย
ในกลุ่มไทยแซ่บ ต้องลองแล้วป่ะ
เพราะอย่างนี้พูดไม่ได้ต้องมาลองเอง
ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่แซ่บหรอกเป็นคนนะไม่ใช่พริกเงียบ
ให้อีกลูกนึง
อ่าคิดก่อนหัวไม่แล่นเลยอ่ะ
เพราะว่าในหัวคิดถึงแต่เธอ
มกรากุมภา
ฮะ
มกรากุมภา
ไปเล่นใหม่เหอะไปเล่นใหม่
ที่หัวไม่เล่นอ่ะเป็นเพราะว่าในหัวเรามีแต่เธอ
อู้
เราก็เลยคิดถึงอย่างอื่นไม่ได้เขิน ยำมาม่าน่ากินจังยำมาม่ากับเราอะไรน่ากินกว่ากัน ยำมาม่า
เลิกเล่นแบบนี้เหอะมึง เอาดีๆเลิกเล่นเหอะแบบเนี้ยอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยก็ไม่กินนะคะ
ล้างจานในห้องน้ำค่ะ
อืม อันนี้ยังไม่เผ็ดอ่ะ
ต้องเผ็ดแค่ไหนถึงสาแก่ใจเธอ
พี่
หืม อะไร
ดูจานมันก็ยังกินไม่หมดมันก็มากินจานคนอื่นละ
โล
ขอคำโอโอหน่อย
นี่สินะ
หมวย คำโอให้เพื่อนหน่อย
วสาน
คำโอโอหน่อยหมวย
คำอะไรนะ
ดีมค่ะโอโอ
โอะ
ห้องน้ำไม่เปิดล้างจานอยู่ไหนถามครูให้หน่อย
ดีมค่ะโอโอ ไม่ไง
ครูคะห้องน้ำไม่เปิดล้างจานไหนคะ
กับโอ
ก็กุญแจอยู่ในห้องพักครูชั้นสองไงคะ เอากุญแจไปเปิดเขาล็อกไว้เพราะเป็นห้องน้ำคุณครู เอากุญแจไปเปิดแล้วก็เข้าไปล้างได้จ้ะ
เอากุญแจไปเปิดอยู่ห้องพักครูชั้นสองนะเพื่อนๆ
ถามน้องฝึกงานที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
ถามเด็กฝึกงานในห้องก็ได้
มกรากุมภา
มีนา
เมษาเมษา
ไม่ต้องกินแล้วลุกขึ้นเต้นเลย
อร่อยอ่ะ
อะไรไม่อร่อยบ้าง
ในไลน์เนี่ยพูดคำว่าอร่อยแบบหลายรอบมาก
หมวยขอคำโอโอหน่อยหมวย
ไม่อีกแล้ว
ยมมือ กินแบบเซ็กซี่ให้ดูหน่อยหมวย
ไม่มีหมวยป่ะ
ดีมดีมกินแบบเซ็กซี่หน่อยดีม
เดียมเดียม
เฮ้ย เซ็กซี่ กูเผ็ดตอนเนี้ย
หมวย
หมวยหมวยพรุ่งนี้หมวยพรุ่งนี้มึงต้องสัญญากับกูก่อนว่าพรุ่งนี้มึงจะสั่งข้าวผัดให้กูกินด้วย
อืม
ต้องมีข้าวผัดเด
อืม
ยังไงก็ต้องมีข้าวผัดไม่มีข้าวผัดกูไม่ยอม
แล้วถ้ามันไม่มีอ่ะ
มันต้องมีอ่ะ ไม่ไปจริงเหรอบี้
ไม่ไปไม่ว่าง
ฮะ
ไม่ไปไม่ว่าง
ไปไหน
ทำขนมพรุ่งนี้
อยากกินเลยอ่ะขนมอะไรวะ
เอองั้นกูทำชูครีมไส้ครีม เป็น butter
กูทำกิน
กินได้ไหมนะ
เว้ยเพื่อนกูบอกว่าอร่อยได้มึง
ไม่เชื่อไม่ได้ชิม
เพื่อนมึงรักษาน้ำใจหรือเปล่า
กูลาออกแล้ว อีหานี่ อร่อยค่ะ อร่อยแบบอร่อยมากจริง อยากกินหลายวันแล้วเพิ่งมาได้กินวันนี้คือแบบอดใจกินวันนี้เลย
สาบาน
จริงสาบาน ไม่รวมกับวันนั้นนะ <laughs> วันที่ซื้อมา เดี๋ยวไม่แขกรับเชิญมามามาไว้เนี่ย
แขกรับเชิญไหม อร่อยนะ
งานศพก็เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
อย่าเลย
โอ้ยหนอ
อะไรกันครับเนี่ย วาซาน หมดแล้วนะของเรา
ใครไหวไปก่อนเลย มันเยอะมาก
เผ็ด อิ่มแล้วไม่ไหว
เพื่อนรอ อีกหนึ่งกลุ่มกลุ่มสุดท้าย เราต้อง
ไม่รู้ตัวจ้า ไม่รู้ตัวจ้า
มกรากุมภา ยังไม่รู้ตัวจ้า
เอานะคะ อ่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรมาพูดเรื่องอะไรหรือมากินอะไรนะคะ ก็ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย